สวัสดีค่ะนกยุงค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ด ช.เอราวัณนครปฐมค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจ้าคันนี้ค่ะ เป็นรุ่น DBL XLT ค่ะ หรือว่า 4 ประตู XLT ค่ะ คันข้างหลังจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 902,000 บาทค่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีค่ะ สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีบรอนซ์เงินค่ะ สีเทาดำที่อยู่ข้างหลังนกยุงค่ะ แล้วก็สีแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างหลังนี้มีชุดแต่งพิเศษอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มที่กระจังหน้าเลยค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะ เป็นชุดแต่ง F150 Spider สังเกตง่ายๆเลยค่ะ กระจังหน้าจะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษค่ะ มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงส่องสว่างในตอนกลางคืนเนาะ แล้วก็อักษรตัวนูนค่ะ เขียนว่า Ford FORD คันนี้ลูกค้า request มาเป็นสีดำค่ะ เพื่อที่จะให้ match กับเจ้าสีเทาดำคันนี้นะคะ แล้วมาดูที่ด้านล่างค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ จะมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษค่ะ มาพร้อมกับแผ่นกันกระแทกใต้ท้องเครื่องด้วยนะคะ แล้วมีไฟตัว C ตรงนี้ค่ะ ไฟตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยค่ะ อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อค่ะ จะเป็นซุ้มล้อที่มีขนาดใหญ่นะคะ 6 นิ้ว เป็นซุ้มล้อแบบไม่มีบุ่นนะคะ เป็นซุ้มล้อเฉพาะของ F150 Spider เลยค่ะ มาดูที่ด้านข้างนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เบ้ามือจับ ของเรานะคะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ ลูกค้า request มา เพื่อให้ match กับครอบแก้มค่ะ ที่มันเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ของเราติดตั้งในส่วนของกันสาดแท้ของฟอร์ดให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะของเราชุดแต่งนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งของ Outlander ค่ะ มาดูที่โด roll bar เหล็กด้านหลังเลยค่ะ จะเป็นของ Outlander นะคะ จะมีขนาดใหญ่แข็งแรงทนทานค่ะ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนกันชนหลังเหมือนกันค่ะ เป็นกันชนเหล็กของ Outlander ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษค่ะ มีขนาดใหญ่ค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ เดิมแล้วห่วงลากจูงเป็นสีแดง แต่ว่าคันนี้ลูกค้า request เป็นสีดำค่ะ นี่แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะ ตัวหัวเกี่ยวเรือค่ะ ไว้ลากเนาะอันนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดให้ด้วยค่ะ เราติดตั้งเซ็นเซอร์ 4 จุดให้เหมือนเดิมนะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยนะคะ มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากแต่งเหมือนเจ้าคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถกับเราได้ที่ฟอร์ด ช.เอราวัณนครปฐมได้เลยค่ะ ของเรานะคะโชว์รูมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเยื้องๆกับบิ๊กซีอ้อมใหญ่เนาะแต่ถ้ายังไงฝากช่องทางการติดต่อของโชว์รูมค่ะจะทิ้งเบอร์รายละเอียดข้างใต้นี้เลยนะคะ แล้วขอฝากช่องทางการติดต่อของนกยุงด้วยค่ะ จะเป็นเบอร์ 0820560792 ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะอยากแต่งเหมือนคันนี้ ก็อย่าลืมทักของเราเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ